โอ้โหนะดู เฮียป๋องวันนี้มาแบบ ชุด ชุดนอกเลยฮะนะวันนี้เขาไม่ได้ทำงาน นะนะฮะ พาคุณนายนกมาด้วยนี่ วันนี้เขา ลางานฮะนะ แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะมาเดินตลาดนัด สงสัยกำลังดูกระถางมั้งฮะนะ เดี๋ยวไปดูซิว่าเฮียป๋องได้อะไร
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหดูคน มาด้วยเนี่ยมาเดินตลาดนัดงานการไม่ทำวันนี้ เฮ้ยเฮียป๋องไม่ทำงานเหรอวันนี้
หา
หนูซื้อไว้สวยไหมเนี่ย
ฮะ ไหน
เนี่ย
เงินเดือนสี่หมื่นกว่าบาทไม่ทำอะไรเลยที่ผ่าน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครซื้อนี่ใครซื้อนี่ เฮ้
อ๋อมีคนซื้อแล้วเหรอ
มีน่าน่าจะมีคนซื้อแล้วนะต้นนี้ เออ
แล้วก็ซื้อไปเท่าไหร่พี่ซื้อต่อ
นะ
ไปจ่ายเงินกัน
ยังไม่จ่าย อะไรคุณ
พี่ให้ร้อยห้าสิบอ่ะ
ไหนคุณคุณซื้ออะไรซื้ออะไร
เอ้ยกระถางต้นไม้มีหมดแล้วจ้ะ
อ่ากระถาง
ไม่ซื้ออะไรซื้อกระถางแล้วไม้หมดแล้วอ่ะ
อืม เอาไม้หมดแล้วนะนี่ อันนี้ อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยแปดสิบรวมกันเป็นสองร้อยพอดี
จ้ะ
เออราคาถือว่า
เจ็ดจ้ะ
อ่า
ตอนเช้าก็หมดแล้วอ่ะเพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรขายแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
ได้นะคะ
อ่าแล้วเป็นไงต้นไม้ได้อะไรป่ะเนี่ย
ยังยังไม่ได้อะไรเลย
อ่า
จะเอาไอ้นั่นดำมัน
อ่าแล้วตกลงคุณไม่ทำงานเหรอวันนี้เป็นไง ฮะ
นะ
คุณไม่ทำงานเหรอวันนี้
ทำผ้าอยู่พักอยู่
เงินเดือนสี่หมื่นกว่าบาททำงานอะไรเยอะ
โอ้
เกินแล้ว
เอาเหรอ
นี่วันที่ได้สามสิบ
อ่า
หยุดสองวันแล้วถือว่าทำเกินแล้วเงินเดือน
อ่าหยุดโอ้โหคุณ
ไม่เข้าหูเดี๋ยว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 พอบอกว่า
ลาลาพักผ่อนเนี่ย
อ่าจะเป็นไข่กลมๆค่ะเขาแยกมา
เอาไปทอดได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย อะไรน่ะ
เขาบอกว่ามีไข่
อะไร
เหมือนพี่ไหม
ไข่
ใครโอ้ยเออใครใหญ่กว่าใครผมอีก <laughs> คุณนี่
แปดสิบบาทนะไหม
เออ
อ่า
อยากได้ปะล่ะ
ไม่อยากได้หรอก
เอาจ่ายตังค์เอง
อันนี้อะไรเนี่ย
ผักมรกตดำค่ะ
อ้าวคุณชอบของดำเหรออ๋อมีหน้าถึงยืนตากแดด
เจ้าของดำของด่าง
<laughs> ชอบดำดำด่างๆนี่เอง นี่ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ละร้อย
ไม่เห็นเลยราคา
ต้นละร้อยไม่สายตาผมมองไม่เห็นหรอก สายตาสั้น
ลดให้แปดสิบ
อ๋อ
เดินประจำไม่ค่อยซื้อครับ
อ่าก็
วันนี้คนน้อย
เออวันนี้เฮียป๋อง มาช่วยอุดหนุนร้านนี้เป็นร้านบอลนะนะมีสวยๆเหมือนกัน เนี่ยโอ้โห ราคาสามร้อยนะก็ สี่ร้อยนะก็สวยๆทั้งนั้น
ไปดูวันนี้เขาประกวดแข่งกันนะ
อืม อืม
ไม่อยากเล่า
อืม คุณไปดูงานประกวดก็ราคาแพงเด
อ๋อแล้วก็ประกวดอะไรที่เขาประกวด
อืม เนี่ยฮะ
อ่าเราต้องไปดูต้นสวยๆแล้วเราก็มาเก็บ
สวยๆอืม
เออเราก็มาหาต้น
พอ
โสมๆเลี้ยง
อืม
จำไว้จำไว้
อ่าถูกต้อง
เอออีกปีสองปีเจอกัน
อ่า
ใช่ไหมป้า
อืมให้ปีสองปีเขาก็เลิกขายแล้ว
ก็เลิกขาย
เขารวยแล้ว
แบงค์มันจะมันแบงค์มันนิ่งอ่าแบงค์มันก็ไม่ใช้สิไม่ใช้
ไอ้ที่ที่ผม สั่งสั่งไว้นะคุณอย่าไปแอบจ่ายตังค์นะ อันนั้นผมสั่งนะ
งานเสียอะไรนะ
ของเฮียป๋องก็ซื้อมาก็ เป็น กวัก มรกตดำนะ แหมคนอะไรชอบของดำดำ
ดำดำต่างๆ
อ่าดำดำด่างๆชอบเหลือเกินนะ อันนี้เป็นของน้าเล็กนะ ไม่อยากจะบอก นี่เฮียป๋องเขาก็ได้กระถางด้วยนะ กระถางแบบรุ่นพิเศษก็คือ แบบขี้เกียจรดน้ำว่างั้นเถอะนะเออขี้เกียจรดน้ำขี้เกียจดูแลเออเอาแบบนี้เอง
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะ เนี่ย วันนี้คุณนายนกมาเองนะต้องจ่ายตังค์เฮียป๋องเดินฉิวเลย
เราเล็กกับกระถางที่เก็บ
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ